สนับสนุนโดย โซฟีซูเปอร์อัลต้าสลิม ศูนย์จุดหนึ่ง วิตามินเม็ดฟูตราซันไลฟ์
เอาละครับกลับมาพบกับรายการ Fight for Her เธอสั่งลุยนะฮะยังอยู่กับคุณขุนกับคุณแจนเช่นเดิมนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนิดนึงตอนนี้ทั้งสองคนทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับ ผมเป็นตัดต่อครับ
เป็นตัดต่อ
ใช่ครับเป็น editor
นะฮะ อืมนะฮะแล้วก็คุณแจน
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ่าฮะ
เป็นฝ่ายประสานงานเซลล์
คนลง
โอ้นี่ก็คืองานดีกันทั้งคู่เลยนะ
ใช่ครับตึกเดียว
มันมีช่วงแย่ๆมั้งไหมในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ มี
มีมีตอนที่ออกจากครูตอนแรกเป็นครูก่อนครับสอนออกแบบออกจากครูมาแล้วเราก็
คุณเป็นครูเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ลุกดูไม่ได้ไม่ใช่เลย
ใช่ เราก็สอนออกแบบมาก่อนครับแล้วก็พอพอหมดเขาเรียกหมดใบอนุญาตสอนเขาให้ไปเรียนต่อแล้วเราแบบเราไม่อยาก
อ่าฮะ ไม่อยากเป็นครูแล้ว
เรียนต่อใช่ไม่เป็นครูแล้วก็ออกมาตอนแรกออกมาตั้งใจจะขายของพอออกมาขายมันมันไม่
อืม
work พอมันไม่ work เริ่มลำบากแล้วทีนี้ก็ต้องเร่ไปตามนัดต่างๆนัดออฟฟิศอะครับ
อ่า อ่า
บางวันไปแบบว่าไม่มีล็อกเจ้าของตลาดก็แบบให้รอ
อ่า
รอเพื่อที่แบบมีคน cancel แล้วเราจะได้ขายบางวันก็ไม่ได้ขายรอจนไม่ได้ขายบางวันนู่นไปอยู่ท้ายตลาด
อ๋อ อันนี้ทำด้วยกันไหมฮะหรือว่า
ทำทำด้วยกันค่ะช่วย
ทำด้วยกันครับ
ทำด้วยกันด้วย
กัน
ก็ถึงบอกว่าเขาเคียงข้างตลอดเวลาเราลำบากอะไรเงี้ยฮะ
อืมแล้วตอนนี้อะฮะตอนนี้ก็กลับมาทำงานออฟฟิศหรือว่า
ก็ ก็ ใช่ทำงานออฟฟิศแล้วก็ยังขายขายของ
ทำงานออฟฟิศด้วยแล้วก็ยังมีขายอาหารด้วยเหมือนกันค่ะเป็นเสริมเสาร์อาทิตย์
ใช่ แต่เราเปลี่ยนแล้วเรา อืม
อืม
ก็คือจะเป็นพวกบราวนี่ แล้วก็จะมีหนังไก่กรอบ
ก็หนัง ใช่ครับเราเปลี่ยน
อ่า
เป็นสูตรของที่บ้านเราเองโดยตรงเลย
เราเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เลยใช่
ก็เลยตอนนี้ก็เลยมีธุรกิจเสริมเป็น
ใช่
บราวนี่กับหนังไก่กรอบ
ใช่ครับ
มันอร่อยไหมของที่ตัวเองทำเนี่ย
โอ้ อร่อยมากพี่
สุดยอดค่ะ
สุดยอดเลยเหรอขอชิมหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้เลยพี่
ได้ค่ะวันนี้เอามาให้ชิม
ไหนเอามาดูสิฮะเป็นยังไงครับผลิตภัณฑ์ของเขา
อืม ต้องบอกก่อนนะพี่มีสโลแกนด้วย
เฮ้ยมีสโลแกนด้วย
กรอบนานข้ามจังหวัดพี่พี่ซื้อกรุงเทพกรอบยันเชียงใหม่
โอ้โห โอ้โห
นั่งกลับจากเชียงใหม่ไปยะลาก็ยังกรอบพี่
กรอบนานข้ามจังหวัดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่สโลแกนของเขา
<laughs> ครับ
นะฮะ
รอบก็ยังกรอบ
โอ้โห
ของเราที่ร้านเราจะมีหลายรสค่ะจริงๆมีทั้งหมด
ครับ
สิบเจ็ดรสแต่วันนี้มาให้พี่บอยชิมทั้งหมด สี่รส
เท่าไหร่นะสิบเจ็ดรสชาติหรอ
สิบเจ็ดรสชาติครับ
ใช่ค่ะคือลูกค้าไม่ไม่มีวันเบื่อหนังไก่ร้านเราแน่นอน
จะได้ไม่เบื่อ
ขอ
นะคะ เราก็ได้อันนี้
ขอชิมหน่อยได้ไหมผมอยากรู้รสชาติ
โอ้ยได้เลยพี่
รสรสอ่าหม่าล่าชอบทานเผ็ดไหมคะ
ไม่เอ่อเผ็ดได้แต่ผมกลัวสำลักผมขอนี่ดีกว่านี่รสอะไร
รสไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มค่ะ
อ่าไข่เค็ม
ระวังนะพี่อร่อยมาก
ขออนุญาต อือหืออือหือ
กรอบไหมคะ
กรอบไหม
กรอบมากอะ
ไร้มันด้วยค่ะของที่ร้าน
ครับ
ถุงอะไรอ่ะ
ถ้าซื้อหน้าร้านมันจะมีแบบถ้วยละสี่สิบด้วย
มีหน้าร้านด้วยเหรอฮะ
มีหน้าร้านค่ะ
มีหน้าร้านครับอยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับริมคลองโซนกลาง
เปิดเสาร์อาทิตย์
อืม
นี่
เปิดเสาร์อาทิตย์
ขายของเลยนะครับขายของเอาดี
ใช่ค่ะ
แสดงว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนขยันทำมาหากินมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ทำงานเจ็ดวันนี่
เออทำงานเจ็ดวันเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังมีแรง ทำไปฮะเอาเก็บก่อนอันนี้ผมขออนุญาตใส่ถุงให้ผมเลยนะใส่ถุงให้ผมเลยนะ
ใช่ครับ โอ้ขอบคุณครับพี่
อร่อยมากยี่ห้ออะไร
ค่ะเจ้า
เจ้า
เจ้า
นาย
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 หนัง
หนังไก่กรอบ
ชื่อลูกพี่ชื่อลูกชื่อลูก
อืมชื่อลูกเยี่ยมช่วยกันทำมาหากินแบบนี้
ครับ
รางวัลชิ้นต่อไปคิดว่าจะต้องถูกใจคุณแจน
ค่ะ
นะฮะรางวัลมา โอ้โห เฮ้ย
เอาไว้อบบราวนี่ไง แต่ว่าจะ
นี่คือเตาอบไฟฟ้าทำไมคุณแจนอยากถึงอยากได้เตาอบไฟฟ้าครับ
ไว้ทำขนม
เอ่อที่บ้านไว้ทำขนมค่ะก็คือที่มีอยู่มันจะทำถ้าออเดอร์เยอะมันจะทำไม่ทันเพราะว่าเตามันจะไซส์เล็กกว่านี้
อืม อ่าฮะ ครับผม
ค่ะ
จะได้สร้างรายได้ได้เพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
เฮีย
แล้วเลย
อยากได้นะ
อยากได้สิเพิ่งไปดูมาวันก่อนเองอะ
อยู่ที่เฮียแล้วนะ อยู่ที่เฮียแล้วนะเฮียขุน
<laughs>
แต่จะสู้
<laughs> ทำให้ได้นะคุณขุน
ต้องทำให้ได้พี่ถ้าทำให้ได้นี่นอนนอกบ้านแน่นอนทำให้ได้นี่นอนนอกบ้านแน่นอน
ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ <laughs> เครื่องมือทำมาหากินเลยนะสู้เพื่อเมียวันนี้ทำให้ได้
เย้
สู้
วิ
เชิญเข้าประจำที่ครับเชิญครับ คุณแจนเนี่ยทำขนมขายและอร่อยด้วยใช่ไหมฮะ
อร่อยครับ
อร่อยมาก ในเมื่อแฟนคุณชอบทำขนม คำถามในข้อนี้ก็เกี่ยวกับขนมครับ กับคำถามข้อที่สอง ให้เรียงลำดับว่าภรรยาของคุณชอบกินขนมอะไรมากที่สุด มาดูกันหนึ่ง เอแคร์ อ่า สอง พายสับปะรด สาม ครัวซอง เรียงลำดับให้ถูกนะว่าภรรยาของคุณชอบกินขนมอะไรมากที่สุดหนึ่ง สอง สาม สิบวินาทีจับเวลา คิดดีๆนะ เมียคุณนะเมียคุณคิดดีๆ
ตอบแล้วครับ ผมว่าผมมั่นใจว่าผมซื้อให้เขาบ่อย
มั่นใจเหรอ
ใช่มั่นใจมากเขาร้องซื้อกินบ่อยมากก็คงนอนนอกบ้านนี่ก็คงนอนนอกบ้านนี่
แต่ถ้าผิด <laughs> มาดูแล้วกันว่าถูกหรือผิดครับ
ถูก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  ถูกถูกถูก ไม่รู้ถูก ถูก
ถูกต้องสิฮะถูกต้องสิฮะ
บอกแล้วแต่ไม่เคยกินครัวซอง <laughs> เขากินบ่อยมาก
โอ้โหสุดยอดมากเลยฮะ
ผมซื้อให้เขาบ่อยมากแต่เขาไม่ค่อยร้องกินครัวซองเท่าไหร่ก็เลยรู้ว่าเขาเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบ
อ๋อ งั้นแสดงว่าเขาคุณจานชอบพายสับปะรด
น้อยสุด
ใช่ค่ะ
ใช่ชอบมากครับ
ชอบมาก
ทุกอย่างเลยใช่ที่เป็นพายสับปะรด
เคยแบบไปหาซื้อไม่ได้เขาโกรธเลยนะเวลาเขาจะกิน
เวอร์ไป
บางทีมนุษย์เมียจะได้ต้องได้ไงเอองั้นข้อนี้ถ้าคุณตอบไม่ถูกผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับโอ้ยรอดแล้วคืนนี้ได้นอนในบ้านแล้วพี่
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ภรรยาคุณเนี่ยชอบและทานอยู่บ่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะแสดงว่าเตาอบไฟฟ้าเอากลับบ้านไปเลยครับ ทีนี้รับออเดอร์ได้เยอะขึ้นแล้วนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
บราวนี่นะอ่ะตอนนี้มาพูดคุยกันดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งสองคนจริงๆก็ไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะอาจจะ
ใช่
รู้จักกันเพราะข้าวหมูกรอบจากวันนั้นถึงวันนี้สิบห้าปีแล้ว แต่กว่าจะได้รักกันจริงๆได้มีโอกาสได้อยู่กันจริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่
โอ้ไม่ง่ายเลยพี่ จริงๆ
ยังไงฮะเรื่องราวเล่าให้ผมนิดนึง
คือ เริ่มแรกอะผมผมเรียนศิลปะมาก่อนแล้วทีเนี้ยผู้ใหญ่หลายคนเขาก็ดูว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอนาคตอะไรเงี้ย แล้วจังหวะแบบโทษโทษทีนะพี่คือแบบผมทำก็ท้อง
อ่า
เขาก็เรียกไปคุยเขาบอกว่ายังเรียนไม่จบใช่ไหมกลับไปเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกัน
อืม
แล้วหลังจากนั้นผมก็ ไม่ติดต่อเขาอีกเลยคือแบบ
ไม่ได้เจอเลย
ใช่เราเราเป็น
เจอปิดการติดต่อทุกอย่าง
ใช่ครับแล้วเราเป็นคนแบบว่าเราจะต้องทำให้ได้กับคำสัญญานั้นเนี่ยแต่ในระยะเวลาสองปีที่เราไม่เจอกันครับผมมีอยู่สิ่งเดียวที่จะคอยตามหาคือเราก็คิดถึงเขานะอยากเห็นหน้าเขาอยากแบบได้คุยอยากได้ยินเสียงอะไรเงี้ย
อืมอืม
เรามีแค่แบบรหัสนักศึกษาเขาเรียนราม
อ่าฮะอืม
สองปีพี่ใช่ไหมไปยืนรอทุกวันที่เขาสอบ
เจอไหมเจอบ้างไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่เจออะไรแต่มีวันหนึ่งที่เจอตึก
ไม่เจอ
เค แอล บี เนาะเห็นเขายืนมองอะแล้วก็ เฮ้ยดีใจแล้วเขาถามมาทำไมเราก็บอกว่าเนี่ยเรามาหาแบบ
หาแจนนะ
มารอเขาแบบสองปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบมายืนรออยู่อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วช่วงเวลานั้นคุณแจนตอนที่ครอบครัวของคุณแจนเนี่ยอยากให้หยุดคบอะไรเงี้ยตอนนั้นคุณแจนรู้สึกยังไง
รู้สึกไงก็จริงๆแล้วก็เป็นความคิดที่ดีของผู้ใหญ่อยู่แล้วอะค่ะก็คือให้โอกาสขุนเนี่ยไปพิสูจน์ตัวเองด้วยว่า
อืม
ใช่
ต้องเรียนให้จบทำหน้าที่ตัวเองให้ให้ให้ดีที่สุดก่อน
อืม
แล้วก็เป็นหลังจากนั้นก็คือจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองสามารถที่จะดูแลครอบครัวหรือว่าชีวิตเราได้ไหม
อืมแต่วันที่พิสูจน์ให้ครอบครัวเขาได้รู้นั่นคือวันไหน
ฮะ หลังจากที่เจอกันแล้วใช่ไหมพี่เราก็นัดเจอกันอีกที่ที่มหาลัยเราก็ไปรอเขาเหมือนเดิมรอเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่มารอจนแบบสอบแล้วก็ยังไม่เจอแบบเออแล้วก็โทรไปแบบรวบรวมความกล้าโทรไปพี่น้องชายเขารับบอกว่าพี่แจนเข้าโรงพยาบาล
อืม
อีกวันหนึ่งเราก็แบบถามโรงพยาบาลอีกวันเราก็ไปเลยเลิกงานเราไปทั้งชุดแบบว่าทำงานตอนนั้นได้งานเป็นโฟร์แมนทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ยังตัวเปื้อนสีอะไรอยู่เลยแบบไปช่วยช่างก็ทำไว้ผมยาว ก็เดินเข้าไปในห้องห้องห้องผู้ป่วยคำแรกที่พ่อกับแม่เขาถามมาทำไม แล้วเราก็ตอบแบบว่า ผมเรียนจบแล้วครับแล้วผมก็มีงานทำผมเลยกลับมาเราเรายืนยันคำเดิมเลยเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะเขาเพิ่งแบบอนุญาตให้แต่งงานกันเลย
โอ้โห เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เมื่อเขาเห็นว่าเราแบบว่ารักลูกสาวเขาจริง
โอ้โหรู้จักกันมาเกือบแปดปีกว่าจะถูกอนุญาต
โอ้ยพี่กว่าจะพิสูจน์แบบกว่าเขาจะอนุญาตแบบคือเขาเลยแบบมีค่ามากผม รักเขามาก <laughs> ใช่
คืออะไรที่มันได้มา ยากๆเนี่ยมันย่อมมีคุณค่าเสมอ
ใช่ครับ
ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆอ้าวเดี๋ยวไปดูของรางวัลชิ้นต่อไปดีกว่าคือสิ่งนี้ครับมา
ใช่ครับ
อะ
นี่คือรองเท้า กีฬานะฮะ เป็นรองเท้าผ้าใบสองคู่ ทำไมถึงอยากได้รองเท้าผ้าใบสองคู่นี้ครับ
ที่อยากได้รองเท้าก็คือปกติแล้วบ้านเราเนี่ยค่ะเวลาแต่งตัวก็คือจะคล้ายๆกันทุกชุด
แมทแมทกันหน่อยอะไร
ใช่
ได้ครับ
อย่างงี้ใช่ป่ะ
รองเท้าเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวทางเดียวกันทั้งหมดก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะได้ใส่แมทกัน
อืม อืม อา
คู่กั่น
อันนี้เป็นของคุณแจน
ค่ะ
อันนี้เป็นของลูกชาย
ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกชายอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่โตแล้วนะเป็นหนุ่มแล้วนะ
โตแล้วม
อ่า
โอ้แสดงว่าใส่เท้าไซส์ใหญ่มาก
สาม
ใช่ครับตัวตัว
ไซส์ใหญ่ค่ะ
สี่สิบเท่าไหร่สี่
ใหญ่
สี่สิบ
สี่
สี่สิบ
สี่
โอ้
สี่
ข้อนี้น่าจะกดดันเป็นพิเศษเพราะว่าทำเพื่อเมียและต้องทำเพื่อลูกด้วย
อืม ปาดเหงื่อก่อนเลย <laughs> พร้อมครับพี่พร้อมครับ
พร้อมไหมคุณขุน ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่ครับ มาตอบคำถามข้อนี้ดีกว่ากับคำถามข้อที่สาม ถามว่า อันนี้ไม่ใช่ผลโพลแล้วนะ เปลี่ยนเป็นตามความเชื่อ
อืม
เครื่องประดับรูปสัตว์ชนิดใด หมายถึงรักที่เป็นนิรันดร์ ข้อหนึ่ง นกยูง <laughs> ข้อสอง โลมา
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
ข้อสามเต่า
อืม โอ้ย
ข้อสี่
นกเขาเหรอ
ขันหรือเปล่า
<laughs>
นกเขา
นกเขา
สิบวินาทีจับเวลาครับ นกยูง โลมา เต่า นกเขา หมายถึงรักที่เป็นนิรันดร์
เอานกเขาแล้วกันนะเพราะมันต้องอยู่เป็นคู่ นกเขาครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นนกเขา
เพราะมันต้องอยู่เป็นคู่ไงแล้วมันน่าจะเป็นสัตว์ที่แบบว่ารักนิรันดร์มันขาดคู่ไม่ได้
อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตอบถูกหรือผิดในข้อนี้ครับ
ไม่รู้
ผิดครับ
โอ้โหคนรู้ ว่าเป็นนกยูงใช่ไหม
ไม่ใช่นกยูงด้วย
โอ้โลมา
ตามหลักความเชื่อนะฮะรักที่เป็นนิรันดร์เนี่ยคือเครื่องประดับโลมา
อืมว่า
เออนกยูงหมายถึงความสง่า
สง่า
นะฮะ เต่าเนี่ยหมายถึงอายุยืน
เล่นมุกไป
ส่วนนกเขาเขาเอามาหลอกคุณครับผม
นั่นน่ะสิว่าแล้วมันต้องอยู่เป็นคู่นะนึกถึงเพลง
แล้วเลือกด้วยนกเขากรุกรู
เลือกเนี่ย
สรุปว่าข้อนี้ไม่ได้ไปนะครับ
ผมว่าเกิดจริงก็คิดว่าเป็นโลมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีเกม action อีกหนึ่งเกมช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ครับ